ทุกคนทุกคนโจมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านขาย Robux แบบ วี ไอ พี Server rate เจ็ด และตอนนี้เนี่ยทางร้าน Lawabux ก็ปรับ rate ส่ง game pass ใหม่ด้วยนะครับ เป็น rate สิบ เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น All Star Anime Fighter King Legacy blox fruit แล้วก็ map อื่นอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วง และมีแอดมินพร้อมให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจ iHAVECPU ครับผม ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม pariwat เอง วันนี้เราอยู่ใน map ฟังกินนะ ใช่ ผมได้ท่าใหม่แล้วก็ไมโครโฟนใหม่ไอ้บอสตอนนี้ไปแล้ว มีคนนึงยังไม่ได้เว้ย เนี่ยดูดูดูกระเทยคนนู้นเนี่ย
อะไรนะว่าอะไรนะไอ้เหี้ยมึงบูลลี่เหรอ
<laughs> อะไร มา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 
มึงบูลมึงบูลลี่คนเป็นกระเทยทั้งประเทศที่ไม่ใช่กูงั้นเหรอ
เฮ้ย ไม่นับคนอื่นสิแต่งตัวผู้หญิงยังไงให้โดนเรียกว่ากระเทย
มึง เขาเรียกว่าสายทอมไอ้โง่เขาเรียกว่าทอม
นี่มันเพศทางเลือกเข้าใจไหม <laughs> โอ้ แพงด้วยนะ
ท่าอะไรทำไมขามันยาวจัง
เป็นไงเป็นไงบอสตัวใหม่ตึงไหมตึงไหม
โอ้ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
<laughs>
โอ้ตายตาย
ตึงไหมตึงไหมบอสตัวนี้ตึงไหม
เอฟเค ไป เอฟ เค
เฮ้ยมันฉลาดนะถ้าเราไม่เล่นเลยอ่ะคือเราไม่ได้อะไรเลยนะ เคยลองแล้ว
อ๋อ
<laughs> ลองแล้ว
นี่ก็ก็กดไงกดมั่วๆคะแนนน้อยไม่เกี่ยวเนาะ
อ่า ไม่เกี่ยวไม่จำเป็นเว้ยอันนี้โอกาสมันโอกาสมันได้เยอะกว่าไอตัวบอสตัวนู้นอีก อันนี้ได้ได้ตั้งสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
โอ้ตั้งสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยก็เยอะอยู่นะเยอะกว่านั้นนะอันนั้น สองจุดห้า เอง น้อยมากเลยนะ
เอาสักกี่ชั่วโมงเดียว
เฮ้ยไม่ถึง เกินไป
เล่นสิบเล่นร้อยรอบ drop สิบรอบ
มันกดมั่วจังวะไม่ได้เล่นนาน
เออแน่นอนแน่นอน
เอ้ยรู้สึก
เป็นแค่กระบองเพชรแท้
กดมั่ว เย่
ๆเก่งแค่นี้เหรอวะฮะ
ได้ไมโครโฟนอะไมโครโฟนมันหน้าตาทุเรศมากเลยนะเว้ย
ได้ได้อะไรอ่ะสีขาวอ่ะ
ก็ไม่ไง โอ้โอ้
หัวพันนิดเดียวเอง
เท่าไหร่
แปดสิบห้า
ดูดิตั้งสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ดูดิมันจะมันจะเยอะกว่าสกอตคาร์ตันเปล่า
โอ้ กระถางพังแล้วมั้งโยกขนาดนี้ รอบที่สามผ่านไป
รอบที่สามแล้วรอบที่สามแล้วรอบที่สามแล้ว
อ้าวตกแมปตกแมป
เอามีคนตกแบบเอาหายไปไหนเอ้า
ใหญ่เกิน
มึงบัง
มองไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่ควันสีแดง
เออมองเห็นเลยเลย
เล่นจนกว่าจะได้ของก็ต้องมีหลอนหูกันบ้างแหละ
เออเออหลอนหัวบอกเลย
เพลง เวลาอยู่คนเดียวก็จะ beatbox ตาม
แต่ทำไมแต่ไอ้บอสตัวนี้มันได้ของง่ายนะ มันเพลงมันแป๊บเดียวเองอะ
ฮะอะไรนะ
เพลงแป๊บเดียวเอง
ยังไม่ได้ได้เลยเลย
สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
เออเอาว่ะรอบรอบนี้พลาดหกสิบเอง เจ็ดสิบแล้ว
ต้องได้แล้วป่ะ
ได้
ได้ได้อะไร
ใบขาว
เอาตกแมปเอา เย่ ได้ไหม
เออ ได้ใบขาวเหมือนเดิม โป๊ะ เรียบร้อย
ได้ไหม
ขาวขาวจั๊วะละตีบวกมา
เนี่ยเดี๋ยวคนดูก็จะขิงแบบเล่นตาเดียวได้
ต้องมาละ แล้วไงเล่นหลายตายังไม่ได้เลย
<laughs> ทำได้เปล่า
เออ
เนี่ยมาเอา point ไง
เขาไม่อยากได้
<laughs> มาดิตันมันต้องมาแล้วป่ะ
โมโมลบสามทีโอ้โหเรียบร้อย
โปโอ
มันก็คิดมันก็ตั้งสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็แบ่งๆกันหน่อยดิว่า
เออแบ่งหน่อยดิหรือหลายรอบเนี่ย
งกแรงนะ
<laughs>
ของที่แล้วก็ไม่ได้
โอ
เออเดี๋ยวเอาไปไม้ขาวจ้วๆเลย
้ โอ้ไปมานี่ดิไหนๆก็ตรงนี้แล้วว่านี่ลามตรงนี้แม่งเลย <laughs> เอาตรงนี้ก็ได้ไม่เอาตรงนู้นแหละถ้าตรงนี้ได้เราก็จะดีใจกันทั้งคู่นะ
มันจะได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยมันต้องได้ดิ
อาโชน
เอาตรงนี้ก็ได้โอ้คิดถึงจังเลย หลังจากที่เล่นตอนนั้นไปแล้วก็ไม่เล่นอีกเลย
มามา ใส่ฟักกระดูก
สายพักกันดู โอ้คิดถึงเลยตอนนี้
เพลงนี้ยังน่าฟังกว่าเยอะเลย
เลยจริง ตื้อตื้อ โอ้
มีทั้งน่าฟังทั้งมัน แต่เสียดายได้ยากมาหน่อยอันเนี้ย
เอออันนี้ยากโคตรเลยอะ
อันนั้นถึงจะง่ายแต่ก็ไม่ได้อยู่ดี
แล้วมันเป็นของ limited ด้วยนะ
แล้วก็บองเพชรอะ limited ไหม
กอบองเพชรอะ limited เว้ยอันเนี้ยมันอันนี้มันเป็นบอสอยู่กับเราตลอด
อ๋อ
แต่มันโอกาส drop ยากไงมันก็ไม่ค่อยแปลกใจหรอก เนี่ยอยากได้ของเนี่ยแบบ มีคนแบบ ความตั้งใจสูงอยากได้ไม้เนี่ยเผลอๆได้แต้มเยอะด้วยนะ <laughs> แม่งได้รอบละห้าสิบแต้มอะ
ได้สูงสุดของแต้มเกมมานี่
ใช่ ตึงมาก
มันต้องมาแล้วป่ะ
จริง
กระบองเพชรอุตส่าห์ไม่ออกตั้งเยอะ แบ่งๆกันบ้างดิอันไหนก็ได้ไม้ท่าเต้น
เออ ใจดีก็แบ่ง
<laughs> ใจดีก็แบ่งใจร้ายก็ต้องแบ่ง อย่าเก็บอย่าเก็บขอร้อง
อันนี้ไม่ได้ก็โกรธ
ไม่ได้ก็ไม่เอา
เออไม่ได้ก็ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาก็ได้
เออ
ใช้ของที่ใช้พอยต์ซื้อก็ได้วะ ไม่งอนหรอก ถ้าได้อันนี้ในตานี้นะจะไปเล่นกระบองเพชรสักสิบรอบ
เออเฮ้ยเยอะไปเปล่า
<laughs> เผื่อไม่ออก มันไม่ออกหรอก สักศูนย์จุดสอง
เฮ้ยถ้ามันฟุกอ่ะ
ฮะไม่มีหรอกพวกพวกพวกอะไรไร้สาระ
เฮ้ยหลายคนก็ขิงนะเล่นตาเดียวได้
<laughs> ทำไมเล่นหลายตาไม่ได้ ทำได้เปล่า คะแนนบอสเนี่ยแม่ง
โคตรโกง
<laughs> จะไม่แพ้เลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยแต่ก็ใกล้นะนิดเดียวเอง
เย้ ใช่ ไหนดูดิ ไม่ได้หวังเลยครับตรงนี้
เรียบร้อย
I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.